สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับเทคนิควิธีการนวดหน้านะคะ หรือว่าการดูแลผิวหน้าตัวเองด้วยเทคนิควิธีการทาครีมยกกระชับนะคะ ให้ใบหน้าเราเนี่ยมีความกระชับลดริ้วรอยนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ และก็ทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าเราเนี่ยแข็งแรงค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องทาครีมหรือเซรั่มลงไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคนะคะ วิธี วิธีทาครีม ทาเซรั่มนะคะ บำรุงยกกระชับใบหน้าเราให้ใบหน้าเราเนี่ยมีความกระชับ และดูหน้าเด็กลงด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้ามานะคะ ใครมีปัญหาถามได้นะคะ เริ่มจากขั้นตอนแรก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ทักทายเพื่อนๆใน TikTok ด้วยนะคะ เริ่มจากจุดที่หนึ่ง ทาลงไปที่คาง แก้มสองข้างนะคะ ทาครีมลงไปห้าจุดบนใบหน้าเราก่อนนะคะ อย่าลืมทาคอด้วยค่ะเพื่อนๆ เวลาบีบครีมเนี่ยค่ะ ถ้าใครมีเป็นเซรั่มแบบขวดแบบเนี้ย ก็ให้พักบีบครีมลงไว้ที่พักไว้ที่หลังมือนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆแตะครีมนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ คือบริเวณลำคอค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ บริเวณลำคอเนี่ย เวลาเราทาครีมบริเวณลำคอให้เราใช้ฝ่ามือเราสันฝ่ามือเรานะคะ ดันขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ ดันขึ้นไปแบบนี้ เพื่อเป็นการกระชับบริเวณลำคอนะคะ ลูดขึ้นไปเลยค่ะ ลูด เสร็จแล้วก็ตรงนี้ลูดลงมา ตรงกลางนะคะ ตั้งฝ่ามือเราตรงกลางแล้วลูดไปที่บริเวณ ลงไปที่ท่อน้ำเหลืองด้านข้างตรงนี้ค่ะ เป็นการยกกระชับรีดเก็บเหนียงนะคะ บริเวณคางลำคอค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้จุดนี้นะคะ นวดหมุนวนไปเลยค่ะ บริเวณคางเนี่ย เราใช้ฝ่ามือเราเนี่ยดันขึ้นนะคะ นวดดันขึ้นแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ ดันขึ้นเสร็จแล้วทำมือเราแบบนี้ค่ะ เป็นแง่งแบบนี้ เอานิ้วโป้งเราสอดลงไปใต้คาง นิ้วชี้ระวางนะคะ เป็นรูปหัวใจค่ะ เป็นรูปหัวใจ เป็นท่ารูปหัวใจแบบนี้นะคะ เพื่อนๆง่ายไหมคะ อ่า ลองไปทำตามกันดูนะ วางลงไปแล้วก็ลูดค่ะ ดันขึ้น ท่านี้มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยเรียวกระชับนะคะ เนี่ยค่ะ ลูดลงไปเลย ทำให้เป็นหน้าเราเนี่ยจะเป็นรูป V shape ค่ะ เนี่ยค่ะ เราลูดแบบนี้ทำไปเลยสิบครั้งนะคะ ยกกระชับเก็บหน้านะคะ เก็บกรอบหน้านะคะ เห็นไหมคะ หน้าเริ่มเรียวกระชับแล้ว ทีนี้บริเวณนี้ค่ะ บางคนจะมีร่องน้ำหมาก ร่องแก้ม ให้แตะครีมลงไปค่ะ ตรงจุดที่เรามีปัญหาบริเวณร่องน้ำหมากตรงนี้ค่ะ แล้วเราใช้ฝ่ามือเรานะคะ ดันยกกระชับขึ้น ฝ่ามือดันยกขึ้นแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวทำข้างนี้ให้ดูนะคะ ทำฝั่งนี้ให้ดูนะ สิบครั้งค่ะ เฉียงขึ้นไป สี่สิบห้า องศา สิบครั้งนะคะ สังเกตไหมคะเพื่อนๆ เวลาเราทำท่านี้ กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเราเนี่ย มันจะยกกระชับขึ้นเนี่ยค่ะ อ่ะ เพื่อนๆดู เห็นไหมมันเริ่มเรียวขึ้น มันเริ่มกระชับขึ้นแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เดี๋ยวในนี้เปิดเสียงนิดนึง เพื่อนๆทักทายกันได้นะคะ นี่ค่ะ จุดละสิบครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ทาครีม ทาเซรั่มลงไปตรงนี้ค่ะ ตรงร่องแก้มตรงนี้นะคะ ใช้ครีมหรือเซรั่มก็ได้นะคะ ทาลงไปตรงร่องแก้มค่ะ ทาลงไปจุดร่องแก้มตรงนี้ ส่วนมากหลายๆคนจะมีปัญหาบริเวณนี้ค่ะ ช่วงร่องแก้มช่วงเนี้ย ช่วงที่จากปีกจมูกลงมาเนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ ลงมาถึงมุมปาก จะมีปัญหาเป็นร่องแก้มพับๆลึกๆนะคะ พอทาครีมลงไปเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ให้เราใช้เทคนิคใช้มือเราเนี่ยค่ะ ในการ กดนะคะสะบัดนะคะ กดแล้วก็สะบัด ลงมาให้ถึงมุมปากเลยค่ะ ห้ารอบนะคะ รอบที่ห้า พอครบห้ารอบเสร็จแล้วโปรจิ๊บจะใช้เทคนิคคือกำปั้นนะคะ ในการดึงค่ะ ดึงร่องแก้มตรงนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ร่องแก้มตรงนี้นะคะ ดึงแล้วรีด หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นห้ากำปั้นง่ายๆเลยค่ะ ห้า สิบครั้งทำไปเลยนะคะ สิบครั้งค่ะ อ่า เดี๋ยวนะคะ ร่องแก้มฝั่งนี้นะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆดู ดูหน้าฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันดูเรียวลิปเล็กขึ้น เห็นไหมคะ ฝั่งนี้แก้มมันยังยุยยุยอยู่ เนี่ยค่ะ เราทำแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราทำมือเป็นรูปตัว แอล ค่ะ วางลงไป แล้วเราลูดดันยกกระชับขึ้น ลูดไปให้สุดเลยค่ะ สุดหน้าใบหูเลยค่ะ เราล็อกนะคะ ทำทั้งหมดห้ารอบนะคะ ท่านี้ทำทั้งหมดห้ารอบ เสร็จแล้วเราก็ ตั้งฝ่ามือเราขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วตบวางเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ เพื่อเป็นการล็อกกล้ามเนื้อค่ะ ล็อกกล้ามเนื้อ ตบเป็นจังหวะสามครั้งนะคะ อีกข้างหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ด้านตรงค่ะ ตบเป็นจังหวะ สามครั้งเช่นกัน คว่ำมือเราลงค่ะ ตรงบริเวณนี้วางไว้นะคะ บริเวณช่วงนี้ ช่วงโหนกแก้มนะคะ แล้วลูด รีดดันขึ้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ล็อก เอามือข้างบนเราล็อกแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มเห็นความแตกต่างไหมคะ เพื่อนๆดูในนี้นะคะ แล้วก็ตบกระชับตรงนี้เป็นการล็อกกล้ามเนื้อค่ะ ตบเบาๆนะคะ คือยกต่ำๆไม่ต้องยกสูงนะคะ สามครั้ง หน้าเริ่มตึงแล้ว ทีนี้ใต้ตาค่ะ ให้เราทาครีมลงไปที่ใต้ตานะคะ โปรจิ๊บก็จะทาครีมนะคะ ลงไปที่ใต้ตาค่ะ ใช้ครีมสเต็มเซลล์ทาลงไปใต้ตาตรงนี้นะคะ ครีมสามารถทาใต้ตาแล้วก็เปลือกตาบนได้ด้วยนะคะ ทาหน้าและใต้ตาได้ค่ะ เราวางมือเราลงไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ดันขึ้น ล็อก มือ มือล่างเนี่ยเราวางเป็นแนวนอนแบบนี้ค่ะ แล้วมือบนเนี่ยเราล็อกขึ้นไปนะคะ ล็อกผ่านคิ้วหางคิ้วขึ้นไปค่ะ ทำทั้งหมด ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ท่านี้มันจะช่วยกระชับค่ะ กระชับใต้ตานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทำมือเป็นตะขอเกี่ยวแล้วลูดขึ้น เนี่ยค่ะ เกี่ยวขึ้นไปแล้วลูดขึ้น มันเหมาะกับคนที่มีปัญหาถุงใต้ตาไม่กระชับ ถุงใต้ตาหย่อนคล้อย ใต้ตาหย่อนคล้อย แล้วก็หนังตาตก หางตาตก ให้ทำท่านี้คือทำมือเป็นตะขอแบบนี้ค่ะ ตั้งมือแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นชี้ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆงอ งอ งอข้อมือลงเห็นไหมคะ งอไปจนถึงข้อที่สองแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับแล้วลูดขึ้นนะคะ ใช้ข้อนิ้วมือเราเนี่ยค่ะ จับแล้วลูดขึ้นแบบนี้ค่ะ ห้าถึงสิบ ครั้ง ลูดเสร็จแล้วใครที่มีปัญหาหางตาหางคิ้วตกตรงนี้ค่ะ ลูด วางมือเรานะคะ นิ้วกลางกับนิ้วนางวางไปที่หางตาแล้วลูดขึ้น ท่านี้จะช่วยยกหางตาหางคิ้ว คนที่เป็นปัญหาหางตาหนังตาตกนะคะ ทำไปเลยท่านี้นะคะ หางตาตก สิบ ยี่สิบ ครั้งค่ะ เห็นไหมคะ มันเริ่มดึงขึ้นแล้วนะ เสร็จแล้วก็ขยับมาที่บริเวณชั้นหนังตาค่ะ เปลือกตาหนังตานะคะ เอามือล่างเราเนี่ยค่ะ ลูดกับมือบนแล้วก็ช้อนขึ้นไปนะคะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำมือเป็นตะขอเหมือนเดิมค่ะ ลูดขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกขึ้นไป เห็นนะคะ เพื่อนๆเริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว เห็นไหมคะ ชั้นหนังตาตรงนี้กับตรงนี้ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้มันจะยังตกอยู่ แต่ฝั่งนี้มันเริ่มเปิดแล้ว ทีนี้เราใช้ส้นมือเราค่ะ ดันขึ้นแบบนี้ ใช้ส้นมือเราดันขึ้นไปเลย ห้ารอบค่ะ ดันจากใต้คิ้วนะคะ เวลาเราใช้ส้นมือเราดันนะคะ ดันจากใต้คิ้วค่ะ รอบที่สี่ รอบที่ห้าค่ะ อึ๊บ กดค้างทิ้งไว้ที่ไรผม เวลาเราดันให้เราดันขึ้นไปให้สุดเลยนะคะ ดันขึ้นไปให้สุดไรผมแบบนี้เลยค่ะ ดันขึ้นไปเลยนะคะ ดันขึ้นไปให้สุดไรผมแบบนี้ค่ะ ดันขึ้นไปแบบนี้เลยนะ อย่าดันแค่ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ อย่าดันมาถึงแค่ตรงนี้ ให้เราดันผ่านไรผมเราขึ้นไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผ่านไรผมขึ้นไปนะคะ ใช้มือเราดันผ่านไรผมขึ้นไปค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆดูความแตกต่างคิ้วตามันดูยกขึ้นเลยนี่คือทำได้ทุกวันเช้าเย็นนะคะถ้าเราทาครีมหนึ่งการทาครีมแบบนี้มันจะช่วยทำให้ใบหน้าเราเนี่ยยุบบวมลงนะคะแล้วก็มีความกระชับกระชับที่กล้ามเนื้อใครมีปัญหาร่องน้ำหมากตรงนี้ค่ะร่องน้ำหมากตรงเนี้ยเราก็ใช้ฝ่ามือเราดันปาดขึ้นแต่ก่อนทำทุกครั้งจะต้องทาครีมก่อนนะคะก่อนทำทุกครั้งให้ทาครีมก่อนนะคะโปรจิ๊บก็จะทาครีมลงไปค่ะ จุดนี้ ร่องน้ำหมากแก้มไม่กระชับเห็นไหมคะเพื่อนๆดู การทำแบบนี้มันจะทำให้ใบหน้าเราเนี่ยมันกระชับและเรียวขึ้นสังเกตไหมคะก่อนทำฝั่งนี้คือมันยังยุยยุยอยู่ เนี่ยค่ะเนื้อฝั่งนี้ยุยยุยแต่ฝั่งนี้มันดูเล็ก ฝั่งนี้ดูใหญ่ แล้วเราใช้เทคนิคคือจุดเทคนิคที่หนึ่งใช้ฝ่ามือเราตรงนี้ค่ะวาง แล้วดัน เฉียงขึ้นไปสี่สิบห้าองศาที่ติ่งหูเท่านั้นนะคะเราไม่ได้เฉียงขึ้นไปเยอะนะบางคนไปทำเฉียงขึ้นไปถึงตรงนี้เลยไม่เอานะคะบางคนทำแล้วลากขึ้นมาถึงตรงนี้ไม่ผิดนะคะผิด ห้ามทำนะคะให้ทำแค่นี้ค่ะเฉียงสี่สิบห้าองศาไปที่ติ่งหูแค่นี้พอค่ะ เฉียงสี่สิบห้าองศาไปที่ติ่งหูเท่านี้พอนะคะทักทายเพื่อนๆใน TikTok ด้วยนะคะทักทายกันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดคอมเมนต์นะคะกดทักทายกันเข้ามาได้เลยนะอยากให้โปรจิ๊บสอนทาครีมจุดไหนนะคะวันนี้โปรจิ๊บมาแบ่งปันนะเพื่อนๆใน TikTok เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วมัน โปรจิ๊บไม่ได้ไลฟ์มานานมากแล้วนะใน TikTok นะคะแต่แต่ก็คิดถึงทุกคนนะคะลงคลิปทุกวันนะคะถึงไม่ได้ไลฟ์แต่ลงคลิปทุกวันนะคะใน TikTok เห็นไหมคะดูเพื่อนๆดู คือมันเรียวมันเรียวขึ้นมันลิฟขึ้นเนี่ยค่ะเราทาครีมกับมือเราแล้วจุดที่สองเนี่ยใครมีร่องแก้มบ้างอ่ะ เพื่อนๆใน TikTok คนไหนมีร่องแก้ม ใครมีร่องแก้มทักมาเลยนะคะเดี๋ยวโปรจิ๊บสอนวิธีการนวดลดร่องแก้มนะคะ เราจะนวดลดร่องแก้มร่องตรงนี้ค่ะร่องลึกๆช่วงนี้ค่ะหรือว่าบางคนมีปัญหาร่องแก้มแบบมันพับๆมาเลย นะคะถ้าคนไหนใครมีปัญหาร่องแก้มแบบพับๆลึกๆเนี่ยค่ะเราจะใช้เทคนิควิธีการนวดมีจ้ะอ๋อได้ได้ค่ะ ถ้าเกิดคุณ เพื่อนๆใน TikTok บอกว่ามีร่องแก้มนะคะให้ทาครีมนะคะโปรจิ๊บจะทาครีมลงไปนะคะตรงร่องแก้มตรงนี้ค่ะ จุดตรงนี้เลยร่องแก้มเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วบางคนเนี่ยมันมีลึกๆลึกมากใช่ไหมเราก่อนที่เราจะทำจะนวดเนี่ยค่ะให้เราใช้ฝ่ามือเราเนี่ยค่ะดึงค่ะดึงล็อกให้ตึงก่อนแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหมพอเราดึงปุ๊บเนี่ยไอ้ร่องที่มันลึกๆตรงเนี้ยมันจะดูตึงขึ้นอันนี้คือเทคนิคเลยนะคะสวัสดีค่ะน้องกิฟต์สวัสดีค่ะเสร็จแล้วนะคะให้ใช้เนื้อหน้านิ้วเราค่ะค่อยๆกดอัดนะคะกดคลึงแบบนี้ค่ะคลึงแบบนี้คลึงอัดครีมลงไป ลงมาให้ถึงมุมปากห้ารอบค่ะ ทำมือเรานิ้วกลางแล้วก็เอานิ้วชี้วางบนนิ้วกลางแบบนี้เนี่ยค่ะ วางแบบนี้แล้วก็ คลึงค่ะขยับหนึ่ง สอง สามขยับหนึ่ง สอง สามนะคะค่อยๆเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาให้ถึงมุมปากเลยค่ะ ทำทั้งหมดห้ารอบค่ะ เคล็ดลับคือเอามือเราเนี่ยดึงให้ตึงก่อนนะคะดึงแบบนี้ดึงให้ตึงแล้วเราก็ทาครีมลงไปนะคะโปรจิ๊บก็จะทาครีมลงไปค่ะทาครีมนะคะใช้ไม่เยอะนะคะใช้หน่อยเดียวทาลงไปตรงร่องแก้มที่มันลึกๆพับๆตรงนี้ค่ะแล้วเราทำมือแบบนี้เอาเนื้อหน้านิ้วเราค่ะค่อยๆ คลึงแบบนี้ค่ะแบบนี้นะ ห้ารอบกดแล้วก็ขยับกดแล้วก็ขยับ มันจะช่วยทำให้ร่องที่มันลึกๆเนี่ยค่ะเรากดอัดครีมลงไปที่ร่องลึกๆเสร็จแล้วเราใช้กำปั้นนะคะตั้งมือเราเป็นกำปั้นแบบนี้กำปั้นนะคะตั้งขึ้นนะคะแล้ววางลงไป ตรงนี้ร่องแก้มเลยค่ะวางลงไปตรงร่องแก้มเลย ยกข้อศอกขึ้นด้วยนะคะยกข้อศอกขึ้นแล้วก็รีดเวลารีดให้รีดจากใต้โหนกแก้มขึ้นไปช้อนขึ้นไปแบบนี้นะคะรีดช้อนขึ้นไปแบบนี้ ขึ้นไปที่หน้าใบหูด้านบนเสร็จแล้วอีกมือหนึ่งตามดันขึ้น อีกมือหนึ่งลงที่ปลายนิ้วดันขึ้นค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปของโปรจิ๊บนะคะ ที่หน้า หน้าช่องอะค่ะที่โปรจิ๊บลงคลิปไว้เนี่ยท่านี้คือโปรจิ๊บจะลงให้เพื่อนๆนะคะลงให้เพื่อนๆดูบ่อยนะคะท่านี้ค่ะคือท่านี้ทำแล้วมันเห็นผลลัพธ์ แล้วก็มันช่วยในเรื่องของลดร่องแก้มได้ดีนะคะเนี่ยค่ะทำไปเลยสิบครั้งค่ะ ลงน้ำหนักฝ่ามือ ครั้งสุดท้ายกดค้างทิ้งไว้นับหน้าใบหูด้านบนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูดไล่น้ำเหลืองลงมาที่ด้านหลังแนวคอบ่าไหล่ตรงนี้ค่ะ อ่ะเห็นไหมเพื่อนๆดู ดูหน้าฝั่งนี้คือมันดูเล็กยุบบวมลงไปเลยเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเราใช้เทคนิคแค่ทานะคะ แล้วก็ ขยับขึ้นมาตรงนี้บริเวณใต้ตาค่ะใครมีถุงใต้ตามั่ง ร่องแก้มผ่านไปแล้วถุงใต้ตาใครมีถุงใต้ตามั่งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณรุจีสวัสดีทุกคนเลยค่ะอยากได้ครีมนวดหน้าเหรอคะนี่ค่ะครีมนวดหน้าเนี่ยพร้อมคลิปสอนนะคะจะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะมีสามสิบกรัมค่ะ จะมีคลิปให้สี่คลิปนะคะ มีคลิปสอนนวดหน้าขั้นพื้นฐานสอนทาครีมแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะขั้นพื้นฐานนะคะส่งไปให้สี่คลิปทาครีมอีกสามคลิปค่ะการนวดคือถ้าเราได้ครีมไปเนี่ยค่ะ คุณ วิลาพรวิไลพรถ้าเราได้ครีมไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวโปรจิ๊บทักแชทลงไปนะคะ ถ้าเราได้ครีมไปแล้วเนี่ยให้เราทาครีมแล้วนวดนวดห้าวันครั้งค่ะการนวดหน้าคือ ให้ทาครีมลงไปแบบนี้ที่ผิวหน้าเรานะคะแล้วเราใช้มือเรามังเงกเนี่ยค่ะเราดึงให้ตึงก่อนนะมังเงกข้อที่สองนะคะในการนวดการนวดคือใช้มังเงกข้อที่สองนวดลงไปแบบนี้ มันจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าเราเนี่ยเกิดความความแข็งแรง หมุนลงไปจุดเดิมจุดเนี้ยค่ะจุดตรงร่องน้ำหมากใครมีร่องน้ำหมากตรงเนี้ยหมุนไปเลยสิบครั้ง แล้วถึงขยับออกขยับออกจุดที่สองจุดที่สามไปจนถึงหน้าติ่งหูนะคะ ตำแหน่งตำแหน่งแนวขากรรไกรค่ะแนวขากรรไกรนะคะ คลึงไปห้ารอบ จุดเดิมนะคะเวลาเรานวดเวลาเรานวดหมุนคลึงเนี่ยค่ะจุดที่หนึ่งเราก็หมุนไปจุดเดิม จุดที่หนึ่งร่องน้ำหมากห้ารอบแล้วขยับจุดที่สองนวดไปที่จุดเดิมค่ะ ห้ารอบเพื่อนๆสังเกตไหมเวลานวดเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณแก้มมันจะขยับ นี่มันเกิดจากทำให้กล้ามเนื้อบริเวณแก้มเราเนี่ยแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะน้องกิฟต์ขอบคุณมากเลยค่ะน้องกิฟต์สวัสดีนะคะ ห้ารอบ หมุนห้ารอบเนี่ยค่ะนวดจากจุดที่หนึ่งร่องน้ำหมากขยับไปจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่นับเป็นหนึ่งครั้งให้นวดทั้งหมดห้าครั้งค่ะเราก็กลับมาเริ่มใหม่ครั้งที่สองครีมมันแห้งให้ทาครีมลงไปนะคะ ครีมแห้งให้แตะครีมลงไปค่ะเกลี่ยครีมให้ทั่วแบบนี้ค่ะเกลี่ย แล้วก็ใช้มังเงกข้อที่สองค่ะนวด จุดที่หนึ่งร่องน้ำหมากห้ารอบ กดน้ำหนักลงไปได้เลยนะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญน้องกิฟด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ น้องกิฟนี่ก็จะเรียนนวดหน้าตัวเองกับโปรจิ๊บด้วยนะคะแล้วก็ สุขภาพนะคะความงามนี่น้องกิฟนี่ไปปรึกษาได้นะคะเรื่อง สุขภาพความงามนะคะสุขภาพ ดูแลตัวเองยังไงนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆดูนวดเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย กระชับและเกิดความแข็งแรงนวดไปแล้วครั้งที่สองทีนี้มาครั้งที่สามค่ะ คือน้องกิฟนี่เขาจะมี วิธีการดูแลตัวเองนะคะในเรื่องของเลือดหัวใจปอดนะคะก็ไปเข้าไปดูไปสอบถามได้นะคะ ครั้งที่สี่ นวดหมุนวนไป ห้ารอบหมุน ห้ารอบค่ะ รอบสุดท้ายรอบที่ห้าใช้มั่งเหงกข้อที่สองนะคะนวด พอครบห้ารอบเสร็จแล้วเพื่อนๆดูนะคะพอครบห้ารอบเสร็จแล้วเนี่ยเราทำแบบนี้ค่ะ ใช้ส้นมือเราตรงนี้รีด นวดแล้วรีดทุกครั้งนะคะอย่าลืมค่ะเราต้องนวดและรีดทุกครั้งหน้ามันถึงจะกระชับนะคะถ้าเรานวดอย่างเดียวแล้วเราไม่รีด หน้าก็จะไม่ได้กระชับเท่าที่ควรนะคะต้องรีดด้วยนะคะเน้นในเรื่องของการรีดด้วยค่ะ รีดห้ารอบแล้วกดค้างทิ้งไว้ที่ติ่งหูรูดลงมา อ่ะดูดูค่ะดูค่ะดูเห็นไหมหน้ามันเรียวแล้วมันลิฟต์ได้อีกนี่นี่คือถ้าเกิดว่าเราใช้ครีมนวดนะคะใช้ครีมสเต็มเซลล์ผสมทองคำตัวนี้นวดลงไปนะคะ หน้ามันจะเรียวกระชับขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้ครีมคู่กับมือเรานะคะโอเคค่ะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วพอเรานวดจุดนี้เสร็จแล้วเราก็ขยับมาตรงร่องแก้มนะคะร่องแก้มลึกๆเนี่ยก็ใช้เทคนิคการนวดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเทคนิควิธีการกระชับใบหน้าค่ะเวลาเรากระชับใบหน้าให้ทำมือเป็นรูปตัว แอล หลังจากนวดเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องกระชับล็อกกล้ามเนื้อเขาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะการล็อกล็อกแบบนี้แล้วตบกระชับ สามจังหวะค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายกทำทั้งหมดสามจังหวะค่ะ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ค่ะวางมือเราลงไปตรงนี้ คว่ำมือขึ้น ห้ารอบค่ะ เสร็จแล้วก็ล็อก แล้วก็ตบตรงนี้ค่ะตบกระชับตรงนี้ ปล่อยนี่คือการล็อกกล้ามเนื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นการทาครีมหรือว่าการนวด ให้เราล็อกแบบนี้นะคะ หน้าฝั่งนี้จะดูเรียวแล้วก็ยกกระชับขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆก็ดูเอานะเทคนิคนี้ก็โปรจิ๊บนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนคิดถึงทุกคนนะคะใน TikTok ก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะลงแต่คลิปอย่างเดียวเลยนะคะช่วงนี้งานเยอะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ก็ลงคลิปนะคะวันนี้มาไลฟ์นะคะวันนี้เดือนเดือนกุมภามาไลฟ์ให้เพื่อนๆคิดถึงทุกคนค่ะใครที่มีปัญหาจุดไหนก็เม้มเข้ามาสอบถามได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์สั้นๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยนะคะ คุณวิไลพรเดี๋ยวโปรจิ๊บ ทักไปนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วทักไปนะแล้วเจอกันค่ะลงคลิปให้ทุกวันนะเดี๋ยวโปรจิ๊บจะตัดต่อคลิปแล้วลงให้นะคะเพื่อนๆใน TikTok ด้วยเดี๋ยวก็จะลงคลิปไว้ให้นะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามโปรจิ๊บทุกคนเลยแล้วเข้ามาดูคลิปของโปรจิ๊บนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ใครอยากดูคลิปอะไรเข้าไปดูได้เลยนะคะ